ครับถ้าจะให้ผมพูดถึงประวัติความเป็นมาของชีวิต โดยเฉพาะยิ่งในทางด้านการศึกษา ในทางด้านวิชาการเนี่ยนะครับ ผมอยากจะคุยโดยสังเขปนะครับ เฉพาะเรื่องของสถานที่ที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปศึกษา แต่ระหว่างช่อง หรือระหว่างบรรทัดของการพูดคุยเนี่ยนะครับ ผมอยากจะถือโอกาสเดียวกันนี้ แบ่งปันประสบการณ์ที่ผมได้ด้วย ในช่วงระยะเวลาที่ผมได้ทำการ ศึกษาแต่ละช่วงชั้นนะครับผมเริ่มการศึกษาชั้นอนุบาล ที่โรงเรียนอนุบาลสุดารักษ์นะครับซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าเป็นโรงเรียนอนุบาลชั้นนำของประเทศได้รับรางวัลดีเด่นหลากหลายรางวัลเหลือเกินนะครับหลังจากจบชั้นอนุบาลมาแล้วเนี่ยผมก็ได้เข้าศึกษาชั้นประถม1ถึงประถม4ที่โรงเรียนพันธวัฒนานะครับก่อนที่ จะเริ่มชั้นประถม5เรื่อยไปจนถึงสมัยก่อนเขาเรียกมศ1นะครับ ที่โรงเรียนลาซาลบางนาหลังจากนั้นเนี่ยผมได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเซนต์โดมินิก นะฮะอีก1ปีนะครับ ก่อนที่ผมจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนเซนต์เกรเบียล แล้วเสร็จแล้วผมก็สอบติดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ผมแล้วเข้าเรียนที่คณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาประวัติศาสตร์ครั้งกันนั้นเนี่ยผมเลือกประวัติศาสตร์เป็นวิชาเอกนะครับแล้วก็เลือกรัฐศาสตร์เป็นวิชาโท ก็เรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์3 ปีครึ่งนะครับ จบได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะฮะได้ทุนภูมิพลนะครับทุนภูมิพลเนี่ยเขาจะมอบให้กับนักศึกษาที่ได้ที่หนึ่ง ของสาขาที่ตนเรียน หลังจากนั้นผมก็ไปต่อปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล สหรัฐอเมริกาคือที่ไปต่อที่คอร์เนลเนี่ยเลือกที่นั่นเพราะว่าที่นั่นถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกในทางด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาซึ่งก็เป็น อะไรพื้นที่ที่ผมสนใจนะครับ และได้กลับมาทำงานที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกประมาณ3 ปีเห็นจะได้ทุนของมหาวิทยาลัยและพร้อมกันนั้นเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันก็ได้ทุนของ Harvard เยนชิงด้วยนะฮะแต่ว่าผมเลือกทุนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ไปต่อที่เดิมที่คอร์เนลแต่ครั้งนี้กลับไปเรียนปริญญาเอก ก็สักประมาณ5 ปีหน่อยๆก็จบปริญญาเอกแล้วก็กลับมาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าทำงานที่ภาควิชาประวัติศาสตร์คณะอักษรศาสตร์นะครับ ทีนี้ ในช่วงที่ผมได้เข้าไปเรียนอยู่ใน โรงเรียนต่างๆนะครับก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนั้นเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่ ไม่เคยได้เลขตัวเดียวเลยนะครับได้เลข2ตัวมาตลอด เป็นคนที่เรียนไม่เก่ง นะเพราะฉะนั้นวิชาที่ไม่เก่งอย่างมากๆก็อย่างเช่นคำนวณเนี่ยนะครับแล้วซึ่งก็คะแนนมันก็ค่อนข้างสูงด้วยนะก็ทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวิชาอื่นๆก็ปานกลางทั้งนี้รวมถึงวิชาภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ด้วยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาเอามารวมกัน ประสบการณ์ที่ผมได้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับที่ค่อนข้างจะมีผลต่อผมโดยตรงเนี่ยเป็นประสบการณ์นอกระบบ นะฮะคือนอกระบบการศึกษานะครับผมมีคุณน้าเป็น นักประพันธ์นะครับ คุณน้าเนี่ย เก็บหนังสือไว้เยอะแยะแล้วก็สอนให้ผมอ่านหนังสือเพราะนั้นเนี่ยผมเป็นนักอ่าน มาตั้งแต่ต้นผมอ่านพระราชนิพนธ์สังทองของล้นเกล้ารัชกาลที่2เนี่ยตอนที่ผมอยู่ป.2 นะอ่านสามก๊กตอนที่ผมอยู่ป.3 นะฮะและเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นช่วงหยุดยาวของโรงเรียนเนี่ยนะครับ อย่างหยุดในช่วงฤดูร้อนเนี่ยผมก็จะใช้เวลาแทบทั้งหมดเลยไปกับการอ่านหนังสือหาซื้อหนังสือที่น่าสนใจมาอ่าน เพราะนั้นชีวิตเนี่ยผูกพันอยู่กับหนังสือมาโดยตลอดนะครับ หนังสือเนี่ยเราจะเป็นนักอ่านหรือหยิบหนังสือชอบอ่านหนังสือขาดหนังสือไม่ได้เนี่ยอันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นนิสัยที่ต้องปลูกฝังนะครับ แรกๆเราอาจจะไม่ชอบนะฮะคุณน้าบังคับให้อ่านแต่พออ่านไปแล้วเราจะติดเป็นนิสัยของเราเอง ที่สำคัญคือหนังสือเนี่ยให้จินตนาการกับเรา เมื่อเราอ่านเนี่ยเราเกิดจินตนาการเราเกิดภาพที่ประติดประต่อและเราเกิดชุดความเข้าใจของเราเองหลังจากที่เราได้มีโอกาสอ่าน ผมคิดว่า ข้อดีของหนังสือซึ่งเทียบกับความรู้ที่เราได้ในปัจจุบันเนี่ยเห็นจะอยู่ที่ว่าความรู้ที่เราได้ในปัจจุบันเนี่ยผ่านสื่อ ต่างๆโดยเฉพาะทาง Google เนี่ยนะครับ บ่อยครั้งเนี่ยมันเป็นความรู้ที่ถูกจัดสำรับมาแล้วนะฮะเพราะนั้นความรู้ที่ถูกจัดสำรับมาแล้วซึ่งผู้แสวงหาความรู้ต้องการได้ความรู้อย่างรวดเร็วใช้ในระยะเวลาอันสั้นไม่ต้องมีความซับซ้อนเท่าไหร่นักเนี่ยนะครับ เพราะความรู้ถูกจัดสำรับมาแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะสร้างจินตนาการของเราเอง สร้างการรับรู้ของเราเองเนี่ยก็จะมีน้อยมากนะครับ จังหวะเวลาช่วงนี้เนี่ยจากการอ่านหนังสือเนี่ยทำให้ผมได้อ่านหนังสือทางด้านประวัติศาสตร์มากพอสมควรนะครับ ผมก็เริ่มอ่านสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหน สามก๊กฉบับวณิพกของยาขอบ เรียกว่าเป็นหนังสือติดหมอนก็ว่าได้นะครับ พอโตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ผมก็เริ่มอ่านผู้ชนะสิบทิศของยาขอบ ติดผู้ชนะสิบทิศมากเลยนะทั้งนี้ยังไม่รวมถึง งานวรรณกรรมอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ได้มีโอกาสอ่าน อันนี้ผมถือว่าเป็น พื้นฐานสำคัญนะครับของชีวิตในการที่ทำให้เราสั่งสม รู้ว่าเรารักอะไร ค้นพบตัวเราเองนะครับ แล้วก็รู้ว่าเมื่อเราได้มีโอกาสเป็นผู้เลือก ผมถือว่าการเรียนในระดับประถมมัธยมเนี่ยเราถูกเลือก ให้เรียนนะฮะ เราต้องเรียนอันนั้นเรียนอันนี้เรียนอันโน้นตามรายวิชาบังคับ แต่ว่าพอเราเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเรากลายเป็นผู้เลือกนะฮะเราก็สามารถจะเลือก นะฮะเน้นเฉพาะวิชาสำคัญสำคัญ ความจริงเราเริ่มเป็นผู้เลือกตั้งแต่เรียนชั้นมศ.4 มศ.5 แล้วคือเข้าไปเลือกแผนกศิลป์ นะฮะเราก็ได้เรียนสิ่งที่เราชอบมากขึ้นว่างั้นเถอะนะฮะการแต่งคำประพันธ์ต่างๆ จนกระทั่งเข้าไปเรียนที่ธรรมศาสตร์เราเป็นผู้เลือก เราเลือกเรียนประวัติศาสตร์ เราเลือกเรียนรัฐศาสตร์นะนั่นเป็นวิชาที่เรามีความสนใจนะครับ ผมคิดว่าช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงบ่มเพาะ สำคัญเลยทีเดียวโดยเฉพาะยิ่งการได้ความรู้จาก ครูบาอาจารย์จำนวนไม่น้อยในมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิระดับชาติระดับนานาชาติ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปต่อปริญญาโทก่อนที่คอร์เนลนะที่นั่นผมก็ได้เปิดโลกเลย ถือว่าเป็นการเปิดโลก ถือว่าได้เป็นการไป พบนักวิชาการระดับโลก ไปได้มีโอกาสเข้าร่วมในชั้นเรียน ไปด้วยมีโอกาสเรียนในวิชาสัมมนาได้เขียนวิทยานิพนธ์นะในเรื่องที่เราสนใจ ก่อนที่จะกลับมาที่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสมัครเข้าทำงาน และก็ได้ทำงานที่คณะอักษรศาสตร์ ภาควิชาประวัติศาสตร์นะครับ ผมอยากจะบอกว่าที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยเป็น แหล่งบ่มเพาะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ผมได้อะไรมากมายจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ เป็นผู้ที่ ก่อร่างสร้าง หลักสูตรนะฮะซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นหลักสูตรสำคัญของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ เช่นหลักสูตรไทยศึกษานะครับครั้งเริ่มต้นก็ร่วมงานกับดร.ธิดาสารยาเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักมีความเมตตาและให้ความรู้ผมอย่างมากนะครับเราเปิดหลักสูตรไทยศึกษาระดับปริญญาโทนานาชาติเป็นหลักสูตรแรก ของประเทศไทยและของโลกนะครับก็ได้มีโอกาส เปิดหลักสูตรไทยศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเปิดร่วมกับภาควิชาภาษาไทยของคณะอักษรศาสตร์ก็ทำงานร่วมกัน กับ ดร.สุจิตราจงสถิตวัฒนานะครับ ก็เป็นหลักสูตรปริญญาเอกทางด้านไทยศึกษาแห่งแรกและแห่งเดียวของโลกนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมจบมาทางด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา ผมก็เปิดหลักสูตรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษานานาชาตินะครับให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็เป็นหลักสูตรที่ผมเป็นคนวางหลักสูตรเองบริหารจัดการแต่ก็ได้เพื่อนร่วมงานที่เข้มแข็งที่เชี่ยวชาญทางด้าน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษานะเชี่ยวชาญ ในประเทศต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นกรณีเวียดนามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ในขณะเดียวกันทางด้านงานบริหารเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาเป็นผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษาจบชีวิตราชการด้วยการไปเป็นคณบดีของ บัณฑิตวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีก3ปีนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้โดยเฉพาะในช่วงที่มาทำงานให้กับทางสถาบันเอเชียเนี่ยนะได้มีโอกาสมากในการที่ทำงานวิจัยสำคัญหลายๆชิ้นและมีโอกาสในการจัดการประชุมเสวนาทางวิชาการอย่างเช่นเรื่องฉานศึกษานะฮะหรือไทยใหญ่ศึกษาในระดับนานาชาติเลยนะครับได้มีโอกาสจัดกิจกรรมทางวิชาการอย่างเช่นในเรื่องของ โลกบันเทิง ของพม่านะที่มีความสัมพันธ์กับเราก็ออกมาเป็นหนังสือน้อยๆเล่มนี้นะครับได้มีโอกาสรวบรวมผลงานที่เขียนเป็นภาษาไทยและก็แปลเป็นภาษาอังกฤษให้ทางสถาบันเอเชียพิมพ์นะครับเล่มนี้คือ On Both Sides of the Tenasserim Range แล้วก็มีอีกหลายเล่มส่วนใหญ่ผลงานของผมจะเป็นบทความนะฮะลงใน มติชน นะฮะ หรือพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มติชนอันนี้เป็นพวกหนังสือต่างๆในจำนวนมากมายพม่ารบไทยพม่าอ่านไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็ได้ตีพิมพ์กับทางเมืองโบราณด้วยนะครับเพราะนั้น ในช่วงที่เรามาทำงานวิจัยที่นี่ นะฮะหรือก่อนหน้านั้นเนี่ย ที่ทำอยู่ที่คณะอักษรศาสตร์ก็เป็นช่วงที่เราได้มีโอกาสสร้างผลงานวิจัยจำนวนมากนะครับแล้วก็งานวิจัยนั้นก็จะมีการพิมพ์เอาไปพิมพ์รวมเล่มบ้างนะเป็นงานวิจัยที่เป็นหนังสือต่างหากบ้างนะครับ เหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นผลงานซึ่งผมก็ทำอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นในปีนี้เนี่ยนะครับผมก็พิมพ์หนังสือใหม่ของผมเองอีก2เล่มนะฮะเล่มหนึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอินเดียคาชูโรโฮอีกเล่มหนึ่งเป็นเกี่ยวกับสงครามระหว่างไทยกับพม่าในช่วงสมัยกรุงธนบุรี จากที่ผม ได้เล่ามานี้เนี่ยนะครับก็เป็นผลงานที่ผมได้มีโอกาส ทำกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในชีวิต ของการทำงานเนี่ยผมยังได้มีโอกาสร่วมงานกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับ ร่วมเขียนบทภาพยนตร์และที่เป็นที่ปรึกษาทางประวัติศาสตร์ให้กับภาพยนตร์สุริโยไทยนะครับตำนานสมเด็จพระนเรศวร แล้วก็พันท้ายนรสิงห์นะครับเรียกว่าทำงานกับท่านอย่างใกล้ชิดมากเพราะเราช่วยกันเขียนบทก็ได้มีโอกาสเห็นว่าประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะมันมีชีวิตชีวาโลดเต้นและมีพลังมีความสำคัญ ในแวดวงอื่นๆอีกด้วยนะครับ อีกท่านหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญกับชีวิตในเรื่องของงานภาคสังคมเนี่ยคือ คุณวีระธีรพัฒน์นะฮะท่านมีรายการวิทยุของท่านนะครับแล้วก็มีการจัดทัวร์นะฮะไปยังแหล่งประวัติศาสตร์ต่างๆผมได้ร่วมงานกับท่านเนี่ยนะฮะ มากกว่า15 ปีอย่างน้อยนะครับไปท่องเที่ยวร่วมกันในหลายที่เพิ่มพูนความรู้ทางประวัติศาสตร์ของเราโดยเฉพาะเขมรนะและโลกตะวันตกนะโลก ทางด้านตะวันออกกลางและได้มีโอกาสทำรายการวิทยุกับท่านฮะ นะครับผมจึงมีโอกาสทำงานทั้งในส่วนที่อยู่ภายใต้ระบบราชการมีโอกาสทำงานนอกระบบราชการกับบุคคลที่มีความรู้ความสามารถผมคิดว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ เป็น พลังสำคัญนะฮะที่ช่วยให้ผม ได้ สั่งสมประสบการณ์เพิ่มพูนขึ้นอย่างไม่หยุดนิ่งนะครับ แล้วก็ คงจะเป็นส่วนสำคัญยิ่งนะครับ เป็นเนื้อนาที่ทำให้วันนี้ผมได้มีโอกาส ได้รับความกรุณานะฮะคัดเลือกจากกรรมการให้เป็นนักวิจัยดีเด่น